สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังในคลิปนี้กันนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อของการแปรงฟัน หัวข้อวันนี้ก็คือการแปรงฟันดีมีชัยไปกว่าครึ่ง การดูแลฟันนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีการแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้ง ก็คือในช่วงของตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ ซึ่งเราจะต้องแปรงด้วยยาสีฟันที่ผสมกับฟลูออไรด์ และเวลาที่ใช้ในการแปรงนะคะ ก็ประมาณ 2 นาที เพื่อที่จะให้ยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นะคะ เข้าไปครอบคลุมได้ทุกซี่ทุกด้านค่ะ และเราก็จะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่าฟันของเรานั้นสะอาดค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จนะคะ เราควรที่จะงดอาหารประมาณ 2 ชั่วโมง เพื่อให้ปากของเรานั้นสะอาดนานที่สุดค่ะ และเป็นการเพิ่มเวลาในการเคลือบฟลูออไรด์หลังจากที่เราแปรงฟันเสร็จไปในตัวด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าการแปรงฟันที่เราแปรงกันอยู่นั้นสะอาดแล้วหรือยังค่ะ โดยวิธีที่1นะคะ ก็คือจะใช้ลิ้นดุนฟันให้ทั่วทุกซี่ค่ะ ถ้ารู้สึกว่ามันมีการสากหรือว่าไม่ลื่นก็ให้แปรงฟันซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีที่2นะคะ ก็คือเราจะใช้ปลายหลอดที่ตัดเป็นเฉียง แล้วก็ใช้บริเวณนั้นนะคะ มาเขี่ยที่คอฟันค่ะ ถ้าหากว่าเราแปรงฟันไม่สะอาดก็จะมีคราบสีขาวติดมาที่ปลายหลอดค่ะ วิธีต่อไปนะคะ วิธีที่3 ก็จะเป็นการใช้สีผสมอาหารสีชมพูค่ะ ปริมาณ 1 กรัม ผสมกับน้ำสะอาดปริมาณ 25 ซีซีค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็จะใช้คอตตอนบัดนะคะ ชุบสีที่เราผสมเสร็จ แล้วก็ทาให้ทั่วบริเวณฟันค่ะ ทั้งด้านในด้านนอกแล้วก็ด้านบดเคี้ยวด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราทาเสร็จแล้วเราก็จะทำการบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดค่ะ บริเวณที่มีสีติดสีชมพูนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่มีคราบจุลินทรีย์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเห็นว่ามันมีคราบจุลินทรีย์มากน้อยเพียงใด ก็ให้แปรงฟันให้ทั่วทั้งปากค่ะ เพื่อที่จะให้คราบสีชมพูนั้นหลุดไปค่ะ หลังจากที่เราเช็คกันมาแล้วนะคะ ว่าการแปรงฟันของเราที่ทำกันอยู่นั้น ถูกวิธีแล้วก็แปรงฟันสะอาดไหม หลังจากนี้เราก็มาดูค่ะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีเป็นอย่างไร เราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือจะเป็นการวางแปรงที่บริเวณรอยต่อของฟันกับเหงือกค่ะ เราจะทำมุมขนแปรงให้เป็น 45 องศาค่ะ และต่อไปข้อที่2นะคะ หลังจากที่เราวางแปรง 45 องศาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการขยับขนแปรงไปมาสั้นๆ เป็นจำนวน 10 ครั้งค่ะ โดยเราจะปัดให้ฟันบนนะคะ ลงล่าง แล้วก็จะปัดของฟันล่างนะคะ ให้ขึ้นบนค่ะ และเราก็จะทำแบบเดิมนะคะ ทำแบบนั้นซ้ำไปประมาณ 3-4 ครั้ง แล้วก็ค่อยเปลี่ยนตำแหน่งเรื่อยๆค่ะ จนครบทุกซี่ทุกด้านของช่องปากเราค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแปรงทั่วทั้งช่องปากแล้วนะคะ ก็คืออย่าลืมแปรงบริเวณบดเคี้ยวด้วยค่ะ บริเวณนี้นะคะ เราก็จะแปรงโดยการขยับไปมาสั้นๆ เช่นกันค่ะ เป็นจำนวน 10 ครั้ง ค่ะ หลังจากที่เราแปรงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการถุยฟองหรือว่าบ้วนน้ำนั่นเองค่ะ โดยการบ้วนน้ำนะคะ ทางที่ดีก็คือเป็นแค่ 1 ครั้งพอค่ะ เพื่อที่จะให้ฟลูออไรด์ที่เราแปรงไปนั้นมีการหลงเหลืออยู่ในช่องปากค่ะ เพราะว่าฟลูออไรด์สามารถที่จะป้องกันโรคฟันผุได้ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือหัวข้อน้ำตาลศัตรูร้ายทำลายฟันค่ะ ทุกคนอาจสงสัยนะคะว่าน้ำตาลเป็นศัตรูกับฟันยังไง เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ก็คือนะคะ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าหากว่าเราไม่แปรงฟันเนี่ย จะมีจุลินทรีย์จำนวนมากมาเกาะบนผิวฟันของเรา แล้วก็จุลินทรีย์ตัวนั้นนะคะ อาหารหรือว่าของโปรดของมันก็คือน้ำตาลแล้วก็แป้งนั่นเองค่ะ และหลังจากที่พวกจุลินทรีย์นะคะ ได้กินพวกแป้งแล้วก็น้ำตาลเข้าไป พวกเขาก็จะทำการสร้างกรดขึ้นมาค่ะ เพื่อทำลายชั้นเคลือบฟันของเรา ผลที่ตามมาก็คือทำให้เรานั้นเกิดฟันผุนั่นเองค่ะ น้ำตาลที่เราสามารถพบในชีวิตประจำวันในอาหารที่เราควรระวังนะคะ ก็จะมีส่วนแรกจะเป็นน้ำสีค่ะ จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ 10.25 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำดำหรือว่าน้ำโค้กก็จะมีอยู่ประมาณ 8.5 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะ นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวก็จะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ 3.5 ช้อนชาค่ะ ในส่วนของเยลลี่ที่น้องๆชอบรับประทานนะคะ ก็คือจะมีน้ำตาลอยู่ 7 ช้อนชาต่อถุงเล็กค่ะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ จะมีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวน 12 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ จะมีน้ำตาลอยู่เป็นจำนวน 6.25 ช้อนชาค่ะ หลังจากน้ำชาเขียวแล้วนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นชานมไข่มุก ชานมไข่มุกนี้นะคะ มีน้ำตาลอยู่ถึง 11.25 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ลูกอมนะคะ มีน้ำตาลอยู่ 1 ช้อนชาต่อ 2 เม็ดค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเนี่ยมีน้ำตาลอยู่ 3 ช้อนชาต่อถุงเล็กค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับการให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปาก วันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะที่เข้ามารับฟังค่ะ